ตอนนี้กำลังดีลงานกันนะ ให้ทุกคนช่วยถ่ายคลิป ถ้าเกิดคลิปไม่สนุกก็คือ นี่ครับ ช่วยกันด่า คลิปไม่คนเดียวไม่ได้ทุกคนที่ไปงาน ต้อง
อยู่ที่คนตัดต่อเปล่าวะ
ช่วย ไม่ได้อยู่ที่ครับ และไอ้ที่ผมบอกว่าจะเลิกกินเบียร์เลิกจริงนะครับ หันมาแดกเหล้าแทนนี่เต็มเต็มไม่รวมในกระเป๋านี่ดูในกระเป๋านะครับ ค้นก่อนตรวจค้นตรวจค้นตรวจค้นโอ้โห สวัสดีครับ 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 วันนี้จะไปเที่ยวเกาะกูดกันนะครับ ก็คือผมเพิ่งมาเที่ยวเกาะกูดครั้งแรกเหมือนกัน เป็นคนจังหวัดตราดนี่แหละ แต่ไม่เคยไปเที่ยวเกาะกูดเลย พอดีวันนี้มีงานแต่งของพี่ชายก็เลยจะไปเที่ยวเกาะกูดกันครับ ตอนนี้กำลังถ่ายของจากรถอีกคันไปอีกคันหนึ่งนะครับ ก่อนเดินทางนั่งเรือข้ามเกาะนะครับ เขาก็จะเอาบัตรประชาชน เช็คประวัติว่าเราฉีดวัคซีนกี่เข็มแล้วจากหมอพร้อม แล้วเราก็ส่งข้อมูลให้เขาก่อนจะขึ้นเรือนะครับ ตอนนี้พวกพี่ๆเขาก็ไปกรอกเอกสารกรอกข้อมูล ตอนนี้กำลังขนของขึ้นเรือแล้วนะครับ เรือลำนี้ก็เป็นเรือโดยสารบรรจุคนได้ 288 คน เดี๋ยวเข้าไปดูในเรือครับ ตอนนี้ก็คือขึ้นมาบนเรือนะครับผม คนนี้พี่เบนซ์นะครับ นี่พี่ชายสุดหล่อครับพี่เอ็นนะครับ มากับเมียครับ นี่พี่นุ่นครับ เมียพี่เบนซ์นะครับ <laughs> ตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในเรือแล้วนะครับ เรือเป็นห้องแอร์นะครับ เรือกว้างมาก อันนี้ก็คือแก๊งเรานะครับผมสามเสือเดี๋ยวร่วงอีกคอยดู มีความวุ่นวายนะครับ เดี๋ยวเราก็จะโดดลงไปตรงนี้นะครับ ไม่ใช่ ตอนนี้กำลังขึ้นรถเราก็จะไปที่พักนะครับ จะมีรถมารอรับ เบอร์ 31เด้อ ไป 8 คน ขออัดไป 11 คนครับ อ้าวอ้วน ที่จริงน้องไม่ใช่หมาครับน้องเป็นเจ้าของบริษัท <laughs> มาถึงที่พักแรกแล้วนะครับเดี๋ยวก็จะขอพักผ่อนก่อนที่พักชื่อบ้านอ่าวไทยนะครับราคาคืนละ800 บาทแล้วก็มีมอเตอร์ไซค์ให้ด้วยเมื่อกี้พี่เขาเพิ่งเอาน้ำมะพร้าวมาให้น่ารักมากเลยนี่พี่ชายนะครับไอ้หมอนี่ชื่อเบนซ์ครับเป็นบ้าครับ ถอดเสื้อแล้ว มาถึงก็นอนไม่ได้กินไม่หลับแป๊บนะครับ ตอนนี้กำลังจะไปที่งานนะครับ เดี๋ยวไปดูในงานกันว่าเป็นยังไงเป็นงานของพี่ชายอีกคนนึงนะครับขับรถเลยทางเข้าอ่ะ <laughs> อย่าบอกใครนะ ไปเติมยางลมมา ไปเติมลมมายางแบน <laughs> นู่นเกือบกิโล บอกว่าอย่าบอกนี่นะครับเจ้าบ่าวของเราในคืนนี้นะครับ <laughs>
แค่เพียงสบตา ดวงตานั้นก็พาใจเปลี่ยนแปลงไปภายในใจมันไหวสั่น ทุกวันเวลา ยังเฝ้าคิดถึงเธอที่อยู่ตรงนั้น แม้เธอฉันไกล ดาวบนฟ้าหรือไรก็ไม่มีทางจะห้ามใจไม่ไหวหวั่น หลงรักเธอหมดใจ กี่เหตุผลใดๆก็ไม่สำคัญ ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวตั้งแต่แรกเจอในใจพร่ำเพ้อละเมอถึงเธอทุกคืนหลับฝันแค่เพียงรอยยิ้มที่มันเบาบางทุกที่ที่เจอ
มาเปิดห้องอีกห้องหนึ่งครับอยู่หน้างานเลยครับบ้านงานเขาจะอยู่ด้านในครับนู่นหลังห้องนอนเลย
ฉันมีแต่เธอไม่อาจเปลี่ยนผัน
feel บ้านสวนครับ บรรยากาศดีมากสดชื่นสุดๆเลยครับ
ยังมีความรักให้เธอผู้เดียวแม้นานเท่าใด
อันนี้จะพามาดูในห้องนะครับ นี่ครับบรรยากาศในห้องความวุ่นวายเกิดแล้วมึงเอ้ยสงาดแมน
ไม่ว่าท้องฟ้าจะ
เอาแล้วมึงเอ้ยเจ้าเจ้าเออ
อย่างหัวแหกลงแทงหัวลงกันเลยละเบิร์ดแห้งออกอื่นคือฟ้าห้องมือฝนจะตกน้ำ
เอาเอ็กก็ลงใหม่หมดเหมือนกัน หมดหมด
เดี๋ยวร้านปิดแล้วเร็ว
เร็วเร็วเร็วเอาแล้วมึงขึ้นเวทีแล้วเว้ย
กันไม่มีวันเปลี่ยนไป เพื่อนเอ๋ยเพื่อนรักเพื่อนเอ๋ยเพื่อน ตายอีกนานแค่ไหนหากวันนี้จะมีเรา เราและนาย จดจำไว้ ตลอดไป ไม่ทิ้งกัน หากมีเรา จะมีนายรวมทางไม่มีไว้วัน เพื่อนกัน เพื่อนตายตลอดไป ยิ้มยังหวานเสียด้วยป้าป่วยยังมองตาแป๋ว ว่าแม่บุญเหลืออายุมากแล้ว30ยังแจ๋ว แจ๋วซะจนนาที โอ้แม่มะพร้าวเนื้อตันละน้องเอ๋ยมามันเอาเมื่อตอน30โอ้แม่แก้มสองหยิบ30มันดูสีอย่างสวย ยุวันตาน้องเอ๋ยพี่มานั่งทำตาติดติด
มันเป็นยังไง มันเมาอย่างนี้ โดนไปสองสามที โคตรดีรู้เรื่องเลยอ่ะ ทำไมมันเมาอย่างนี้ มันเป็นเพราะฉันใช่ไหม
เป็นเพราะควันใช่ไหม
ฉันถูกใจ
ถูกใจถูกใจป้าเลยลูก
ทำไมมันเมาอย่างนี้
เอาเก็บทรงไม่อยู่กูอยู่ข้างในและในครับอ่ะกูเมาจัดเอามาเป็นประจำอ่ะและกูก็ยังอำอ่ะและกูก็ยังเดิมอ่ะเติมเติมเติมอยู่อ่ะเดินไปไม่ค่อยจะตกอ่ะเสร็จอ่ะอยากจะพาเธอไปทะเลอ่ะเธอไม่มีตังค์แล้วผมก็บายเซ
เก็บทรงไม่ค่อยอยู่ งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับถุงพร้อม ข้าวพร้อม แยก ดีกับท้ายไปยุด
มึงไปจงกับมันแล้วตอนนี้เหรอ
ร้องโอ้ยอ่ะครั้งแรกในชีวิตเลย
ใครมารักมึง
ไม่กูขับเองทำมาถึงว่า รถล้ม
เนี่ยหลักนะ
ตายก็ต่อดองแดงดองแดง
เอา
ทริปนี้ปล่อยใจสนุกสนุกนะครับ ขับรถไป1,000 กว่าโล ใครบอกให้แวะจังหวัดไหนก็แวะหมดครับ เสื้อผ้าก็ไม่ได้เอามา เอามาไม่ครบ นี่วันนี้ตื่นสายเขาไปเที่ยวทะเลกันหมดแล้ว สวัสดีเช้าวันที่2นะครับ EP 1เดี๋ยวขอสิ้นสุดเพียงเท่านี้นะครับ เดี๋ยวมาเจอกัน EP ที่2 EP ที่2เดี๋ยวจะบอกเรื่องค่าใช้จ่ายไม่ว่าจะเป็นทางเดินเรืออาหารกาแฟน้ำว่าราคาประมาณเท่าไหร่ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจด้วยนะ บ๊ายบายเกาะกูด
อยากบอกคิดถึงคิดถึงเธอทุกวันได้ไหม
EP 1 เจอ FC ใน TikTok นะครับ
คิดถึงเธอจนแทบขาดใจ คิดถึงเธอเหลือเกินที่รั
สวัสดีครับเด็กๆเกาะกูดสวัสดีครับผม
ก
เป็นไงกันบ้างครับ
ยังรอตรงนี้
มานี่เร็วมาถ่ายรูปบ้านเร็ว
รอแค่เธอคนเดียวเท่านั้น
มานี่เร็วมาเร็ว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 
คิดถึงเธอทุกคืนและวัน
ขนาดนั้นเลยเหรอฮะเคยเห็นพี่ปะ
คิดถึงเธอคิดถึงจริงๆอยากบอกคิดถึง
เคยอะครับโอ้ ย ต้องตามมาถึงบ้านเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวพี่อยากไปตกปลาแล้วมานี่เร็ว
คิดถึงเธอทุกวันได้ไหม
เร็ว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 นู่นในบ้านครับ
คิดถึงเธอจนแทบขาดใจ คิดถึงเธอเหลือเกินที่รั
สวัสดีค่ะ
ก
อ้าวเหรอกดติดตามพี่ด้วยนะครับ
เธอคนเดียวเท่านั้น
เกาะกูดสวยมากทะเลดีมากครับพี่ไปก่อนแล้วนะบ๊ายบาย
คิดถึงเธอทุกคืนและวัน คิดถึงเธอคิดถึง